สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้โพสต์ข้อความว่า น้าแต่ขุดแต่เรื่องอดีตไร้สาระ จริงหรือถ้าไร้สาระจริงๆทำไมถึงเดือดร้อนกันจัง เพราะเจ็ดจังไรบานเต้นตามเรื่องอดีตที่พังขู่ราวทำนกแตก จึงทำให้จับสังเกตได้ว่ามันไม่ไร้สาระหรอกมันต้องมีอะไรที่สำคัญสักอย่างที่ทำให้ดิ้นกันกระเดวกระเดวโดยเฉพาะจำเลยต้องออกสวนจนโดนเมียด่าปานหูขี้อะไรล่ะ ที่ว่าสำคัญ 80% ที่เหลือ ที่ยังไม่ได้บอกกับตำรวจไง จำได้ไหม ที่นะแต่เคยพูดว่าบอกไปแค่20นี่แหละพฤติกรรมขี้โมโหควบคุมตัวเองไม่ได้ ชอบใช้กำลังนี่แหละ คือบางส่วนใน80ที่ยังไม่ได้เล่าและสิ่งที่นะแต่พูดมันไม่ได้เป็นแค่อดีตแต่มันเป็นนิสัยความเคยชินของจำเลย ตรงนี้แหละมีผลต่อคดี ศาลท่านไม่ไปตัดสินว่าเคยจะชนแม่ยาย เคยล้มโต๊ะใส่น้องเมียเคยทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวมาอย่างไร แต่ท่านจะเอามามองประกอบกับคำฟ้องที่ว่าจำเลยลุกแก่โทสะ พังมือทำร้ายเด็กผู้หญิงตาย ถึงนิสัยส่วนนี้ จะเป็นแค่ภาพประกอบเล็กๆแต่ก็เป็นภาพที่มีความสำคัญเพราะตรงกับคำฟ้อง ยิ่งตอนนี้ฝ่ายโจทก์และโจทก์ร่วมยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงยื่นพยานหลักฐานได้อีกจึงเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับจำเลยที่มีพฤติกรรมในเชิงนี้ คือขี้โมโหควบคุมตัวเองไม่ได้ จะออกมาสู่สาธารณะเป็นที่รับรู้ แววๆมาว่ามีสายลับกำลังแทรกซึมเพื่อหาหลักฐานคำบอกเล่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับพฤติกรรมของจำเลย ทั้งนี้เพื่อถ่วงดุลว่าพยานเป็นกลางจริงๆมีความเห็นอย่างไร แต่200,000 ทรัพย์ พร้อมจะไปรำยวบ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 แก้ทั้งบนและล่างแบบนี้ สงสัยจะไม่มีใครหยุดนักอดีตคนนี้ได้ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า หากจำเลยยังไม่มีสำนึก สิ่งต่างๆก็จะประดังเข้ามาตลอดเวลา สิ่งที่ควรกระทำกับไม่ทำ กรรมคงเป็นเครื่องชี้เจตนา มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าที่ไร้สาระ แต่มันเป็นเรื่องพูดที่ทำให้อีกหลายคนตาสว่าง ไม่มีคนไหนที่พูดได้เข้าใจ เท่ากับคนในครอบครัวครับ ก็เป็นหนึ่งซับใน200,000ซับ เอาแค่ในความเป็นยูทูบเบอร์นะครับ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการพูดนะครับ มีอารมณ์ขันล้นเหลือด้วย แถมมีตะกะอีก ลูกหนีบ ลูกขยี้ ลูกล้อเลียน ชั่วโมงนี้ต้องยกให้เป็นที่หนึ่งแห่งกกอก ไม่แปลกใจที่ยอดวิว ยอดซับพุ่งขึ้น โดยไม่ต้องให้ทนายบางคนดันให้ ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า บางจังหวะเหมือนนะแต่จะขำตัวเอง ว่าแต่ป้ารับผิดชอบเลยครับ ไม่รู้ไปทำอีท่าไหน ทนายจัดโปรที่รักของผม เงียบกริบไปเลยวันนี้ ป้าบุหลันได้ตอบกลับว่า รออยู่เหมือนกัน จริงๆน่าจะรีบจับประเด็นศาลยังไม่สั่งมาพูดนะ ฟังเพลินมากเลยค่ะ เราก็รอฟัง รอดูแม้กระทั่งเสียงไก่ขัน ก็ยังสนุก คือเรียบเรียงเก่ง ถึงจะหมุนตัวหันไปทำโน่นนี่นั่น แต่ก็ยังต่อติด เป็นคนที่ฉลาดคนหนึ่งทีเดียวค่ะ กลางคืนใส่ยับ แบบร้อนแรง ตอนเช้ามา สรุปอีกทีแบบนุ่มนวล ผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ออกทะเลขอโทษนะคะ เราก็ได้รู้ความจริงจากหน้าแต่นี่แหละค่ะ เพราะความจริงจะพูดกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม ท้ายสุดพฤติกรรมนิสัยที่ก้าวร้าวจะเป็นพันธนาการมัดตัวเอง มีโอกาสแก้ไข แต่ไม่ปรับนิสัย น่าจะฝังลึกในจิตสำนึกแล้วนะคะ คงแก้ยากค่ะ นะแต่เอา 80% ที่เหลือ ออกสู่สาธารณชนให้หมดเลยค่ะ นะแต่ให้เราได้รู้ความจริงแบบเพียวๆใสๆ ชี้ให้เห็นในสิ่งที่เรามองข้าม และถูกปิดบังไว้ ด้วยภาพลวงตา และมายาลวง คำว่าครอบครัว รู้ดีที่สุด ในความหมายของน้าแต่ ไม่ใช่รู้ว่าใครเป็นคนทำร้ายน้องชมพู่แต่หมายถึงรู้ดีที่สุดว่าพฤติกรรมนิสัยที่แท้จริงของแต่ละคนเป็นยังไง สิ่งที่แสดงออกให้คนนอกอย่างเราเห็นนั้น มันแค่ภาพที่สร้างขึ้น รู้จริงๆเลยดักทางถูกในหลายเรื่อง ว่าต่อไปเขาคิดจะทำอะไร ใช่ค่ะใครไม่อยู่กับใครก็จะไม่รู้นิสัยใจคอที่แท้จริงของกันและกัน คนในครอบครัวรู้ไส้รู้พุงกันจริงๆค่ะป้า รอนะแต่แฉเรื่องยาค่ะตอนนี้จำเลยคงอยากทำอะไรที่เคยทำกับน้าแต่แต่กลัวเสียภาพลักษณ์ สองคนนี้เราขอ 50-50 นะไม่เข้าข้างใคร ดูดูกันไปนะคะ ชอบก็ว่าดีไม่ชอบก็ว่าไม่ดี เวลาที่ถูกกัน ก็ว่าดีเวลาที่ไม่ถูกกันก็ว่าไม่ดีนี่แหละโลกของมนุษย์จะอะไรกับสองคนนี้ พี่เขยกับน้องเมียพอๆกัน พูดมากไม่ได้กลัวบาปเพราะตัวเราเองก็ยังมีทั้งคนชอบและไม่ชอบอย่าว่ากันนะคะ ถ้าคิดเห็นไม่ถูกใจใครดีแล้วเข้าไปดูเขาเยอะๆเขาจะได้มีรายได้เราก็ได้บุญถ้าเขาไม่พูดเรื่องพี่เขยก็ไม่มีคนเข้าไปดู ก่อนหน้าน้าแต่จะตัดสินใจขุดอดีตบางคนน้าเคยส่งสัญญาณออกแล้ว บอกอยู่เรื่อยด้วย จนถึงวันที่น้าแต่หมดความอดทนกับการพูดแขวะ สอนน้าทำอวดดีกวนทีนวันนั้นน้าหลุดออกมาว่าผมรู้ คุณดูผมอยู่ผมให้เอาโอกาสคุณแล้วนะ แต่คุณไม่รับไว้เองไอ้ยะทำไมคำพูดคล้ายทนายอนันต์ชัยเลย น้าพูดก่อนทนายถอนตัวนะ ไม่ได้เลียนแบบคำพูดใคร นะแต่ก็ปรัชญาเหมือนทนายอนันต์ชัยนะเนี่ย เราเข้าใจว่าน่าจะสื่อถึงอะไรและถึงใคร หลังจากนั้นน้าแต่ เริ่มขุดนิดๆเรื่อยๆแบบที่เล่นที่จริงปนปนขำๆมาดุเดือดก็หลังๆนี่แหละเพราะลุงคนนั้นอวดดีมาต่อกรกับน้าทั้งที่ตัวเองมีแผล